สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนูในเดือนกันยายน คลิปนี้เรามาอ่านดวงรายเดือนกันต่อนะ แต่ว่าก่อนอ่านดวงต้องขอบคุณทุกๆคน ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ไม่ขอบคุณไม่ได้เลย ชื่นใจเป็นกำลังใจสำหรับคนทำคลิปมากๆ บางคนมาคอมเมนต์นี่รู้เลย เพราะอยากให้กำลังใจจริงๆ ขอบคุณมากๆเลย ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมเท่านั้นนะ เพราะว่าเราไม่เห็นดาวพื้นดวงของแต่ละคน แล้วเราย้ำหลายครั้งมากว่าดาวพื้นดวงสำคัญมากๆเลยถ้าดาวพื้นดวงคุณไม่ส่งเนี่ย แม้ว่าดาวจรจะเดินดี คุณก็อาจจะรู้สึกมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ถ้าคุณอยากรู้ว่าดวงเดิมดูอย่างไร เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะขึ้นวิดีโอสำหรับการดูพื้นดวงเดิมแบบคร่าวๆให้นะ ในเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดราศีธนูนะ คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาจนถึง สิบสี่ มกราแต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดแล้ววางลัคน์อยู่ที่ธนู อันนี้จะดูได้ตรงกว่า เดือนนี้ดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัส ยังเป็นเกษตรอยู่ในภพพันธุ คุณก็จะมีภาระค่อนข้างที่จะมากสักหน่อยนะ อาจจะต้องเข้าไปจัดการธุรกิจการงาน เรื่องบ้าน เรื่องกิจการร้านค้า หรือว่าเรื่องทรัพย์สินต่างๆ ตอนนี้ดาวประจำตัวของคุณพักองศา ธนูต้องระวังในเรื่องของอารมณ์นะ ขึ้นง่าย หัวร้อน หงุดหงิดง่าย อะไรไม่ได้ดั่งใจก็หงุดหงิดหงุดหงิดกระทั่งตัวเองคุณเชื่อไหมธนูตอนเนี้ยนะ แล้วก็อาจจะหงุดหงิดพ่วงไปถึงเรื่องเงินเรื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ ธนูตอนนี้นะด้านดี ถ้าพื้นดวงใครดีๆเนี่ย เวลาที่ดาวประจำตัวคุณไปอยู่ในภพพันธุ คุณจะมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ ได้สร้างบ้าน ได้มีรถเป็นของตัวเอง หรือว่ามีการวางโครงการวางแผนสำหรับชีวิตคุณ ไพ่ยิปซีประจำตัวตนในเดือนนี้ได้ไพ่สี่ถ้วย คุณดูชายหนุ่มนั่งกอดอก บอกบุญไม่รับเลยธนูตอนนี้นะ ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดกับสถานการณ์รอบข้าง ไม่อยากคุยกับใคร ไม่อยากวุ่นวายกับใคร อะไรก็ไม่ได้ดั่งใจสักอย่างหนึ่งนะ ใจเย็นๆ ตอนนี้ใจเย็นๆอย่างเดียวนะธนู ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ แล้วเดี๋ยวจะดีขึ้นเองนะ เรื่องการงาน วันที่สองกันยาดาวพุธดาวการงานของคุณ เดินถอยหลังกลับเข้าภพสุภะที่ราศีสิงห์เรื่องงานของคุณอาจจะต้องมีการทบทวนแผนงานนะ อะไรที่ทำมาแล้วมันผิดพลาดตรงไหนแก้ไขปรับปรุง เพื่อความก้าวหน้าต่อไป ระวังในเรื่องของคำพูดด้วย พุธในราศีสิงห์เรือนธาตุไฟ คุณจะพูดแรงแล้วก็กดดัน และดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวอริหมายถึงปัญหาและอุปสรรค และก็มาจรร่วมอยู่ด้วย ดาวศุกร์เป็นดาวลาภะดาวความสำเร็จของคุณด้วยนะ พุธกับศุกร์เขาเป็นดาวคู่ธาตุน้ำกันทำให้คุณมีโอกาสดีในเรื่องของการงาน มีความก้าวหน้า มีความรุ่งเรืองให้เห็น เพียงแต่มันจะมีปัญหา มีอุปสรรคเข้ามาให้คุณแก้ไขเป็นระยะระยะ คือความสำเร็จของคุณเนี่ยต้องมาจากการแก้ปัญหานะ ไม่ได้อะไรมาง่ายๆเหมือนกัน อังคารและมฤตยูอยู่ในเรือนอริ ลูกน้องในที่ทำงานนะ บุตรหลานบริวารอาจจะทำให้คุณมีความยุ่งยากในเรื่องของการงาน สร้างปัญหาให้คุณต้องตามแก้ แต่ว่าคุณก็จะผ่านไปได้ เพราะตอนนี้ธนูค่อนข้างที่จะใช้ศักยภาพของคุณได้อย่างเต็มที่ ผู้ใหญ่เองก็ยังสนับสนุน วันที่ สิบเจ็ด กันยา ดาวพุธดาวการงานของคุณจะเดินหน้าอยู่ในราศีสิงห์ ดาวเป็นทั้งมหาจักรและราชาโชคเรื่องงานของธนูก็จะดีขึ้นนะ มีโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หรือว่ามีโครงการอะไรใหม่ๆ ได้รับเกียรติ ได้รับเครดิต ผู้ใหญ่เอ็นดูไว้วางใจ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง สุภาพหมายถึงต่างประเทศด้วยนะ คุณที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศเรื่องการสื่อสารได้ไปได้ดีทีเดียว ดาวเป็นทั้งมหาจักรเป็นทั้งราชาโชคคือคุณอาจจะได้งานง่ายๆ ผู้ใหญ่ให้งานง่ายๆ แต่เหนื่อยแน่นอน มหาจักรนะ คุณต้องเหนื่อย แต่ว่าเหนื่อยแล้วคุณมีความสำเร็จตามที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ ก็ยอมเหนื่อยเนาะธนู ไพ่ยิปซีด้านการงาน ได้ไพ่ Eight of Pentacles หน้าไพ่ดีมาก จากหน้าไพ่คุณจะเห็นว่ามีมือถือเหรียญแล้วยื่นมาให้คุณ หมายถึงโอกาสที่คุณจะได้รับในด้านการงาน คุณมีโอกาสที่จะได้แสดงความสามารถ ได้แสดงฝีมือเห็นไหมธนูตอนนี้เก่งมีศักยภาพ ได้รางวัลจากการทำงาน อาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้ตำแหน่งใหม่ ทำให้คุณมีความก้าวหน้าต่อไปในอนาคตแน่นอน การงานของธนูค่อนข้างโดดเด่นอยู่พอสมควรทีเดียว ในเรื่องของการเงิน เสาเจ้าเรือนการเงินเป็นเกษตรอยู่ในภพการเงิน การเงินเป็นเกษตรเนี่ยยังไงการเงินคุณก็ยังดีอยู่นะ ยังทำมาหาได้ เพียงแต่ตอนนี้ดาวการเงินคุณพักองศา ก็ทำให้อาจจะได้เงินน้อยลงหรือว่าได้เงินล่าช้าไม่เป็นไปตามเป้าหมาย แล้วมีเกตดาวจอมยุ่งเข้ามาร่วมเสาอยู่ในภพการเงินน่ะทำให้คุณอาจจะมีความเครียดมีความอึดอัดเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่ายมากหน่อย ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นภาระผูกพันระยะยาว หรือว่าเรื่องของสุขภาพความเจ็บป่วยนะ แต่ว่าเกตด้านดีเขาทำให้คุณมีโอกาสที่จะได้เงินจากต่างประเทศเงินทางไกลเงินพิเศษต่างๆ ศุกร์ดาวลาภผลของคุณอยู่ในภพสุภะ เพราะฉะนั้นธนู ในเรื่องลาภผลคุณยังดีนะ มีเข้ามาเป็นจำนวนมาก การงานยังสร้างเม็ดเงินให้คุณได้อยู่นะ ยังทำมาหาได้ อังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะดาวรายได้ใหม่ๆของคุณไปอยู่ในภพอริ รายได้เสริมหรือว่าอาชีพที่สองรายได้ใหม่ๆของธนูอาจจะ drop ลงไปบ้างนะ หรือว่ามีปัญหารายได้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายบุตรหลานบริวารทำให้เสียเงิน ไพ่ยิปซีด้านการเงินได้ไพ่สิบไม้เท้า ไพ่ค่อนข้างสอดคล้องกับราศีจักรมากๆนะ ในภาพคุณจะเห็นว่ามีคนแบกไม้เท้าด้วยลักษณะอาการที่มันหนักมากๆอ่ะ มันเป็นภาระที่หนักหนาสำหรับคุณนะ ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะต้องระวังในเรื่องของค่าใช้จ่ายจริงๆนะเดือนนี้ ทำให้คุณอาจจะต้องรีบหางานเพื่อหมุนเงินให้ทัน คุณที่เอาเงินไปลงกับงานนะ ไปขยายกิจการไปลงทุนเกี่ยวกับงาน อย่าลงเงินจนเกินกำลังเกินความสามารถทางการเงินของคุณในขณะนี้นะ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นภาระอย่างใหญ่หลวงของคุณในอนาคตเลยนะ เดี๋ยวคุณจะหมุนเงินไม่ทันหรือว่าหาเงินมาใช้ไม่ทันนะ ในเรื่องของความรัก ดาวพุธดาวคนรักคู่ครองเดินถอยหลังเข้าภพสุภะ ภพสุภะเป็นภพที่ดีนะ เพียงแต่ว่าพอดาวคนรักคู่ครองเดินถอยหลังทำให้ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ และพุธหมายถึงคำพูดเนี่ย บางทีคำพูดก็กดดันรุนแรงร่วมกับเสา ไปร่วมกับศุกร์เจ้าเรือนอรินะ ก็ระวังในเรื่องของคำพูดนิดนึง ปัญหาบางทีก็มาจากคนอื่นเหมือนกันนะ ชีวิตคู่คุณเนี่ยไปฟังเพื่อนผู้ใหญ่ บางทีความรักมันเป็นเรื่องของคนสองคนที่คุณต้องคุยกันเองนะ คุณไปฟังคนอื่นมากๆแล้วกลับมามีปัญหากับคนของคุณเนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่เลยนะ คนโสดมีโอกาสที่จะได้พบเจอความรักแต่ว่าต้องดูให้ดี เพราะว่าดาวคนรักคู่ครองของคุณไปจรร่วมอยู่กับดาวอริ บางทีคนที่เข้ามาเขาอาจจะยังมีพันธะอยู่ ไม่ใช่คนตัวเปล่าเล่าเปลือย หรือว่าอาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลอะไรบางอย่างจากคุณ แล้วระวังในเรื่องความสัมพันธ์ที่มันชั่วครั้งชั่วคราวอ่ะ ความสัมพันธ์แบบฉาบฉวยนะ พุธกับศุกร์เนี่ยเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะเหมือน one night stand มีอาทิตย์เป็นตัวเร่งอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นคุณสาวๆระวังสักนิดนึง แล้วก็ระวังพวกหวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะ เพื่อนที่หวังดีอะไรเงี้ยระวังนะ เอา เอานู่นมาบอก เอาข่าวนี้มาบอก เห็นคนของคุณไปอย่างนู้นไปอย่างนี้เนี่ย เขาเรียกพวกหวังดีประสงค์ร้าย อย่าไปฟังมากนะ ถ้าจะให้ดี ดาวที่อยู่ในภพสุภะเนี่ย คุณก็ชวนคนรักคู่ครองของคุณไปทำบุญทำทานบ้างนะ บางทีบรรยากาศในชีวิตคู่ในความรักของคุณมันจะราบรื่นขึ้น ไพ่ยิปซีด้านความรักได้ไพ่ The Hangman คุณดูสิไพ่คนถูกแขวนอยู่เห็นไหม มันบ่งบอกถึงความรู้สึกอึดอัดจากการผูกติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งบางทีคุณอาจจะสร้างขึ้นมา หรือสภาวะรอบข้างมันสร้างขึ้นมาทำให้คุณอึดอัดแบบเนี้ย ไปไหนก็ไม่ได้ ถูกผูกติดห้อยต่องแต่งอยู่ ภาษาเพลงก็ต้องบอกว่ากลับก็ไม่ได้ใช่ไหม ไปก็ไม่ถึงทนอึดอัดอยู่ ความรักในช่วงนี้อาจจะไม่เป็นไปตามที่ใจคุณต้องการนะ ใช้เวลา ใช้ความอดทน ใช้เหตุและผล ประนีประนอม ค่อยพูด ค่อยจา และทุกสิ่งทุกอย่างจะดีขึ้นนะ นี่คือภาพรวมของชาวธนูในเดือนกันยายน ขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการแชร์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า